ได้ อุ้ย อุ้ยน้องๆดูดิ แล้วกูโยกไง แสบไหมมึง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 แสบไหมผี มึงแสบไหมกูถาม ผมก็ว่าง
มีคนอยู่
มาดิเกิดวงเวียนว่ะ
เกิดใต้น้ำเลยอะทำไงดี
ต้องทำเครื่อง เมื่อวานพี่ stream กี่เอ้ยเมื่อวาน stream ชั่วโมงครึ่งเองผมต้อง stream ชดเชยนะ ผิดไม่พังอะไรเลยไปไล่เลย
สงสัยเจอคนเลยละมั้ง
ผมปักเครื่องได้โอเคได้เครื่องแล้ว ขอแก้มือก็แค่กดดักมานะ
Rigger
อุ้ยเอาจริงเกิน
Rigger ใต้น้ำ
Rigger สามารถวนวงเวียนได้เขาฟุกไม่ได้นะวิธีแก้ด่านเนี้ย เผื่อน้องๆยังไม่เคยเห็นนะพี่จะเล่นให้ดูผมบอกเลยได้ชั่วโมงหนึ่งอะ ถ้ามีอะดรีนาลีนอะ
Okay.
skill เขามานะ
บางทีฉันก็ดวงดีไปอะเอาจริง โอ้ยกล่องแม่งอยู่ข้างทาง
ผมเจอยาแล้วผมเจอยาแล้ว แต่ผมถือยาไว้ก่อน
ได้จ้า กล่องแม่งคือแบบเกิดได้น่าเกลียดมาก
<laughs> ผมสวดเลย
เกิด ถ้า Rigger มานี่บอกเลย
Rigger ก็แค่เศษเหล็กนะ ก็แค่หุ่นยนต์หรือเปล่า
เฮ้ย
ใช่ไหม
มันแค่ตุ๊กตาหุ่น
แล้วน้องยูริกูแดงแล้วไง
เออเป็นไงล่ะ
ไม่น่าพูดเลย น้องนิวมาฉีดยาโอเค ยาลูกหนูเห็นยาไหมน่ะเออ
ได้หมดไปเอาแท่น ไปเอาแท่นบน
โอเค30จะเสร็จ50 <laughs> จะเสร็จก็คือ50 fake news อีกอะ แวะ โอ้โหมาตรงนี้3คนเลยอยู่
อายุ
ลากเข้าเครื่องทำไมลูกเอาไปไล่ออฟแทนไม่กลับมาแล้วกลับมา3สี เจ้ายูริเจ้ายูริ 5,000 sub แจกอะไรเปล่าจะเอาอะไรอ่ะจะแจกอะไร เออแต่ก็คิดไว้อยู่นะจะทำอะไรดีมีช่วยคิดปะล่ะ ผมไม่เคยให้อะไรคนดูเลยนอกจากความน่ารักของผม นี่
แต่ว่าแวะมาช่องเราได้นะ
แวะ
<laughs> เออแวะมาช่องเราได้นะ
โอ้ยทำไมผมมีตรงนี้3คน โอ้
เสียงเข้ามา
ต้องให้ครูโรมาติวแล้วอย่างนี้ดูดิเนี่ย
ท้าติว
ตรงนี้วิ่งกันอยู่3คนเลยนะ <laughs> โอ้ยทำไมหนูต้องบอก หนูไม่ <laughs> กูไม่สวดกันแหละกูไม่สวดกันแหละ กูไม่สวดกันแหละอยากได้ใจเนทหรอ นี่ก็ให้ใจนะ หลงตัวเอง <laughs> เอาทำไม member ว่าผมแบบนี้อ่ะ
มีคนตายมีคนตายเนี่ย
ไม่เป็นไร คนตายก็คือ
เอ๊ะ
อุ้ยโอ้โหตีแบบบลูทูธ กูรู้จะไปไหนโอเค
มาทางเดียวกัน
ผมเอง
เด็ก
ทำไมต้องวิ่งลายเดียวกันด้วยวะปะโทษ
ไม่รู้
กลัวแบบฟรีเมื่อกี้3คนเลยวิ่งอยู่3สีผมบอกตรงเลย เพราะว่าเครื่องนี้เสร็จก่อน
คือแบบ
แจกการ์ดจอครับ
ใจมันได้
โหการ์ดจอผมยังแบบ อันนี้อยู่เลยอะ
คือใจมันได้ไง
หลงตัวเองจริงไม่จริง หนึ่งเครื่องหนึ่งเครื่อง
หายาดีกว่าหนีไปแล้ว
ผมชุบ ผมสอนให้ตึงๆ
ชุบเลยชุบเลยไปหายาแล้ว
ผมไม่เคยหลงตัวเองนะแม่มันทองบอกว่าคิดถึงพี่เหมียวสุดๆ
คิดถึงแม่มนทองเหมือนกันนะคะ
เอาออฟว่าแย่แล้ว
มาเลยเป็นไงล่ะบอก
ต้องสวดแล้วครูโรครับต้องสวดแล้วครับจังหวะนี้คุณต้องสวดถ้าคุณไม่สวดตอนนี้เพื่อนตายห่านะครับ
ผมฉีดยาเสร็จแล้วครับแป๊บนึงครับ
เร่งมือเลยครับขอได้ยาเหรอ
เชฟเชฟครับเชฟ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 มาสวนผมครับ
เร็วๆเลยครับ คุณออฟเหลือแค่ฮิตหนึ่งนะครับ
ผมวิ่ง แป๊บครับแป๊บครับแป๊บครับ
อันนี้จิตปรุงแต่ง
สวดอยู่สวดอยู่มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่
ไม่ต้องไปสวดอีกแท่นหนึ่งนะครับแท่นนี้จะเสร็จแล้วครับ
โอเคครับพี่โอเคครับพี่
เสร็จครับเสร็จครับ
โอ้ยแม่เด้อ โดนทั้งครึ่งทั้งโลกเลย
เอ้ยยา วัดจ้า สวยเลยงั้นช่วยเอาไปนะครับผมจะตรวจแท่น 19% ครับ
ช่วยแล้วครับช่วยแล้วครับ
กลับแท่นครับกลับแท่นครับกลับแท่นครับโอ้โหโซนครับโซนนิ่งครับโซนนิ่งครับ แม่โซนแบบมีเยื่อใยว่ะ มันโซนจัดมันโซนจัด
ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน
ผมสวดให้
ตามนิ้วเหรอ
50 50ถ้าตามนิวเจ้าแมวต้องไปโคบแล้วนะ
มากลับมากลับมากลับมา
กับเพื่อนอ่ะ
กลับมา
วาย โอ้ยยูริแตก แย่แล้ว แตกตรงวิญญาณด้วยเอ้ยตรงพิธีด้วย
เห็นนะเหยียบสิรออะไร
เหยียบเลยสิถ้ามันจำเป็น
ใช่
งั้นเดี๋ยวผมจะเอาวิญญาณแล้วให้คุณโรไปสวดได้ปะ อ้าวเปีย <laughs> อะไรวะน่ะ
เดี๋ยว
เมาจนสติจะกดโล่นะ อันนี้สเต็ปเมา ผมจับวิญญาณแล้วสวดได้นะ
โอเค
เอาวิญญาณเอาวิญญาณสวดได้สวดได้
เขากำลังกลับ
สวดเลยสวดเลยสวดเลยแต่ผมดูให้ว่ามันจะเลี้ยวเครื่องไหม เอ้ยน้ำหอมบลูทูธหรอมันไม่โดนสวดเลยสวดเลยสวดเลย เอาเสียเวลานะเสียเวลานะบอกก่อนนะ
อุ๊ยแต่เขาวันฮิตว่ะ
มาดิมาดิ ตัวเลยตัวเลยตัวเลย
สวดอยู่สวดอยู่
มันหลงผิดมันหลงผิดมาเอาผมเนี่ยมันหลงผิดแล้ว หายาไม่เจอ
แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยๆหาสวดอยู่สวดอยู่ขอเปิด
ก็ตีธรรมดาตีแต่มันจำเป็น ได้อีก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 
เปิดจะ10 เปิดแล้ว
ได้อีกได้อีกได้อีก น้องๆอย่าเพิ่งเวียนหัวนะครับพี่จะอ้วกแตกแล้ว
เนสอย่าเพิ่งอ้วก
กูแปะยันไงกูแปะยันไงแล้วกูวนต่อด้วย
แปดแปดแปดแล้ว
ไอ้กลับแท่นกลับแท่น ชุบเลย
โอ๊ยนั่นไงตายเลย
อ้าว จะผ่านแล้วไง ดอกวิญญาณในเวลาอันสันในเวลาเดียวกันไม่ใช่อันสันบอกน้องนิวว่าเอาไปชุบก่อน
นิวนิว
ให้น้องนิวไปชุบ
นิวเอาพี่ไป
ให้น้องนิวไปชุบ
หรือจะสวดก็ได้แล้วแต่
เยี่ยมันกลับวิญญาณ
เอาโอ้มันกลับจริงว่ะ
เฮ้ยผมต้องชุบผมต้องชุบ แล้วกูดึงเลยไง
เอาชุบเลยชุบเลยอยู่กับนิวอยู่กับนิวอยู่กับนิวกลับแท่น
สวัสดี 36 คนนะครับมาจากไหนวะ
กลับมาหาแล้วกลับมาหาแล้วทันไหม
ทันดึงมาก่อนดึงมาก่อนซ้ำเลยแล้วกันถ้ามันจำเป็นกูสวนละบอกน้องนิวไปชุบบอกน้องนิวไปชุบ
นิวจ๋านิวนิวนิวมีพี่ไปเลย เออเอาพี่เกิดตรงนี้เลยนิว อ้าวไม่เอาตรงนี้หรอ
เฮ้ยมันเป็น skill มันไม่ perfect วะ
ยูริยูริสู้ชีวิตอยู่ยูริสู้ชีวิตบนโอ่งยูริบอกวนโอ่งยูริบอกวนโอ่งยูริตายแม่งเลย
เตะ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  มึงก็มาดิวะไอเตะหุ่น
ยูริตาย
ผมเอง ไปหาของไม่หาของเดี๋ยวผมเล่นให้เดี๋ยวผมไปวนวงเวียน
หาอยู่หาอยู่
ได้หมัด50หมัดแล้วค่อยมาคุยกัน แล้วผมลนไว้ก่อนโอ้โหน้องนิวตัดยับนี่มันเอาน้องนิวนะ มาจากบ้านครับ ขอบคุณมากครับ ชิบหายแล้ว
หาของอยู่
น้องนิววนไปพี่ให้น้ำเป็นไง
ได้ประคำสาม
เอาวางไว้ครับเอาวางไว้ตรงกลางเลยก็ได้
อ่ะ
แล้วอุ้ยมันแดกน้ำผม ไม่ยอม เมื่อกี้มึงกินน้ำดื่มใช่ไหมมึงเอาน้ำมนต์ไปเลย
แลกกันนะ
เนทอีอีว่าไงครับคุณเติ้ล เอ้ยเอาดิแตบ เฮ้ยเอาเลี้ยวเลยทั้งนั้น
โอ้ยไปวิ่งวนกันอยู่ตรงนี้แหละ
วนเลยวนเลยวนเลยผมฟาร์มแทนผมฟาร์มแทนเขาเรียกว่าเปลี่ยนกะเปลี่ยนกะ
วนกันอยู่สองคนอ่ะ
วนกันอยู่สองคน
จริงวนกันอยู่สองคนจริง
เอ้ยเอาวันหนึ่งดิจะไปจุกร่วมกันทำไมแล้ว
มันออกไม่ได้ มันออกไม่ได
อะไรคือการจุกร่วมกัน
้
แต่ยาผมฉีดยาอยู่ผมฉีดยาอยู่ น้องนิวก็แดงไม่เป็นไรหรอก ชีวิตพี่สำคัญกว่า โอ้กูเห็นแก้ตัวอีกแล้วน้องๆรอแป๊บนึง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 สวัสดีทุกคนนะครับ
นิวออกได้นิวนิวออกได้ออกนิวออกได้ออก
นี่ใครโอ้กันเกมเนี้ย
ไม่ใช่หมายถึงว่า
อ๋อ
ออกจากผีได้ออก
โอเค
โอ๊ยไม่ได้ว่ะแม่งเอานิวว่ะงั้นฉันออกเอง
ได้เลย ออกมาหายากัน
เออออกมาหายา
ตรงนี้บอกจะตายหาแล้ว แล้วผมจะโชว์ประสิทธิภาพของความบ้าเลือดให้น้องๆดูว่าไออ๋องอะมันโหดตรงไหน ผมพูดเลย
ยาแล้ว
แต่รอของก่อนเนี่ยผมพูดประเดิมไปแล้วเพราะว่าผมจะเอาช็อตนี้ไปทำคลิป เกือบตายน้องบอกเกือบตาย
กูจะต่อ
แสดงว่าน้องไม่เอ้ยประคำพร้อมประคำพร้อม มีประคำสามอีกใช่ไหมที่ครูโรบอกนี่ไง
ใช่ใช่ใช่เปิดโล่
ต้องลากมาตรงกลาง
ได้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 
ขึ้นสะพานมาขึ้นสะพานมา เดี๋ยวตรงไหนก็ได้
กำลังขึ้นสะพาน
ได้ อุ้ย อุ้ยน้องๆดูดิ เมื่อกี้ มันถอยมันถอยมันถอย น้องๆเห็นว่าแขน Rigger อย่างยาวอ่ะแม่งประมาณ300 เมตรอ่ะไม่ใช่10ตอนนี้ถอยตอนนี้ถอย โลแล้ว
เปิดโล่
กูโรสตันได้นะผมต่อยแม่งเลย
กำลังรอโล่ค่ะ
อุ้ยใครเห็นบ้างครับ Rigger แขนยาวเกินเบื่อเลย มันพังประตูมันพังประตู มันจะเจิงมันจะเจิง
หลบ หลบฝั่งนู้น ไม้ได้อีกหนึ่งทีนะ
เฮ้ยน้องนิวน้องยินสอยู่กิ้วไปไหนแล้ว ทำไมไม่วน
นิวหาย
เอ้า
ประคำนะ
มาตรงนี้มาเอามาคำมาวางไว้ตรงนี้ได้ปะตรงแบบว่าตรงหลุมโดดอะ
เอ้านิวไปไหนนิวอ้าวเอานิวตายอ้าว
เอ้าอะไรคือเอ้าเอ้า น้องนิวไม่วนน่ะ ขอประคำหน่อยคุณโรประคำอยู่ไหน
วางไปแล้ววางไปแล้วอ้าวแล้วฉันเอาไปวางไว้ไหนวะ
มันแดกไปแล้วมันแดกไปแล้วมันแดกไปแล้ว
แดกไม้กูไปด้วยดีกว่า
มากับผมมากับผมตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ตรงไหนอะตรงเนี้ย
มีเรื่องผมบอกเลยมีเรื่อง ได้ยาด้วยได้ยาด้วย
ฉันวนอยู่ตรงสะพาน วนอยู่ตรงสะพานอะ
มาเข้ามาเข้ามาผมได้หมัดหนึ่งผมจะแอบตรงสังกะสีมันไม่เห็นผมแน่นอน
โอเคตรงนั้นนะได้ โอ้
อุ้ย มีตัวรับพิเศษมีตัวรับพิเศษ
โอเค
หนึ่งหมัดกันไกลว่ะ สายมัน สองหมัด
ตัน ตัน
สามหมัดเอ้ยโลอีกแล้ว มันหนีมันหนีมันกลัวมันกลัวมันกลัว
หมดละไม้หมด ขอเปิดหาไม้ก่อน
เฮ้ยมันโยกสามหมัด ตีมันตีมัน
ไม่ได้ไม้ เอาน้ำมนต์ไปก่อนได้ไหม
น้องๆดูความมาเลือด ขอน้ำมนต์ขอน้ำมนต์ในขอในเด้งในเด้งน้ำมนต์ในเด้ง
มีด้านล่าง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 โอเคเอาไปเลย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 
น้ำมนต์ในเด้งน้ำมนต์แต่ในเด้งน้ำมนต์เอง ในตีแรงในตีแรงในขอ ระวังระวังอย่าตายอย่าตายเด็ดขาด
เอา
เฉียวไปเลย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 
เฉียวไม่ได้ว่ะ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 
เฉียวไปเฉียวไป
ไอ้เนี่ยจะเอายาก็เอาไม่ได้ว่ะแม่งเอ้ย
เฮ้ยอย่าโยก
โอ้ยแย่แล้ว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 แย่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 ของจริงแย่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 ของจริงโอ้
กูฉีดเองก็ได้วะ เหี้ยแล้ว เหี้ยแล้วกูโล
ไอ้เหี้ย อ่า ไปเลย
ใครออกกันใครออกกัน
พ่อหนุ่ม ออกไปเลยพ่อหนุ่ม
ไม่ออก
อ่าไม่ออกใช่ไหมอ่ะงั้นไปเลยพ่อหนุ่ม
ไปเลยพ่อหนุ่มไม่ออกจริงหรอใครเขาออกกันครับเกมเนี้ย Home Sweet Home เขาไม่มีนโยบายนะว่าให้ออก แต่ผมต้องฉีดยาว่ะ
ลุกไปเลยพ่อหนุ่ม
น้องๆดูไว้ว่า ของมันว่าเลือดมันโหดขนาดไหนแต่ผมจะโชว์ให้ดู
เธอฉีดยาไปแล้วนะ
เออว่ะ ไม่เป็นไรมันก็ต้องเก็บไหมต้องเก็บของก่อน
เออโอเค แต่มันจะบ้าเลือดก็คือตอนที่เลือดมันหายไปครึ่งหลอดไหม
ใช่ไงก็แบบเดี๋ยวเราจะ หาของก่อน
สาธิตให้เห็นไง
ใช่ต้องให้ผีตีก่อนเพราะว่าเราเจ็บอยู่แล้วเวลาเราไปผีนะ
อ่า โอเค
เองคือผีปัญหาผมไม่เจอแล้วมันกำลังเปิดช่อง stream ผมดูอยู่ว่าผมอยู่ไหนมันก็จะลงมาละ
มันดีเลยขนาดนี้จะหาเจอเหรอ
ประตู 99 เลยเหรอ ผมเป็นประตู99นะผมแบบมีอีโก้ไง โซโล่ผีหน่อยถ้า member พี่ขอพี่ก็จัดให้
เออ
ผมเลิกแล้วนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับขอบคุณมากครับน้อง
บ๊ายบาย
น้องฟันคุงน้องฟุงคันเฮ้ยแล้วประคำมันไม่ออกหน่อยเหรอวะ
เดี๋ยวเราไป
อุ้ย
เดี๋ยวถึงพี่ไปแล้วนะอุ้ยมาเร็ว
อ้าวแดกเข้าไปแล้วด้วย
งานไปเลย
เฮ้ย อย่าจับผม สารละมนแบบลงหน้า5 วินาทีครึ่ง
เมื่อกี้เธอสั่นข้าวสาร
นั่นแหละ เฮ้ยแล้วผมไม่มีของเลยอ่ะที่จะโซโล่ผียังไงวะ
น้ำมนต์เมื่อกี้
เฮ้ยไม่เอาดิ ผมจะสาดน้ำมนต์แบบให้โดน ตีกูมาตีมาดิ แตบแตบแต่กูโยกไง แสบไหมมึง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 แสบไหมผี มึงแสบไหมกูถาม
หยด
ว่ามึงแสบไหม จุกจุกจุกครับกูบอกเลยจุกครับตอนนี้จุกครับเอาอีกไหมเอาอีกไหมมึงเอาอีกไหมไม่โดนที่อยู่กูไปแล้ว
เมื่อกี้คือแบบ ใช่ใช่มีอยู่ตาหนึ่งที่แบบกดเจอกันสี่ตาติด มีข้าวสารเสกอ่ะ
ข้าวสารแม่งอย่างเบาเลย
เออ
เฮ้ยมึงกลัวเหรอมึงกลัวกูเหรอ เฮ้ยกูบ้าเลือดกูบ้าเลือดด้วยเป็นไงเราที่
โอ้ยเก่งอ่ะ
แสบแสบกูบอกเลยแสบช็อตเนี้ย
เจอน้ำมนต์ไปตั้งขนาดนั้นไม่แสบไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว แสบ
น้องๆก็ไม่ต้องตกใจนะว่าพี่ทำได้ไงพี่ก็งงเหมือนกัน
<laughs>
กูฆ่าผีด้วยไม่ไหวไง
ช็อต ช็อตนั้นมันเป็นอะไรที่แบบมันลุ้นระทึก
<laughs> นี่ผมบอกแล้วมาใส่ตัวรับเนี่ยมันไม่รู้หรอกว่าเราดักตี
เดี๋ยวขอไปปิดประตู
เป็นไงได้คลิป
แล้วก็เดี๋ยวหนึ่ง
ได้คลิป ได้คลิปนะได้คลิปนะใช่แล้วเฟมีอี
เออ